กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผม TRJ ครับวันนี้อยู่เกม Stick into the Stickman นะครับเป็นเกมที่ก็ มันนานแล้วแหละใน Steam นะเกมแบบนานมากๆซึ่งผมไปเจอมาใช่เกมนานแต่ผมเพิ่งไปเจอมากูเปิดคลิปแค่นี้แหละกูไปแล้วขี้เกียจ เข้ามาแล้วเอาจริงๆตรงนี้มันต้องเป็น cutscene นะ cutscene แบบ นั่นแหละสอนเราเล่นแต่ผมเข้ามาแล้วรอบหนึ่งก็โอเควนกลับไปที่เดิมนี่คือที่ทำงานของเราครับ job ทำจนหลอนอะ
No.
ผมจริงๆผมเล่นไปแล้วนาทีหนึ่งผมเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่า คือยังไงเหมือนมาลองเกมเฉยๆอ่ะอันนี้ก็เป็นตาที่สองอ่ะผมลองนี่ด้วยกันยังไม่ได้ลองอ่ะจริงๆผมอัดคลิปนี้แล้วประมาณ 4-5 รอบครับเมื่อวาน แล้วเสือกฝนตกไฟดับก่อนฝนจะตกอ่ะแล้วไฟแม่งเสียหมดอ่ะโคตรแย่อ่ะ โอเคกูมาแล้ว ตื่น มันไม่ยอมตื่น ตื่นอ่ะตื่นแล้วเฮ้ยใจเย็น โอ้มีด เราไม่มีมีดว่ะเชี่ยยังเถื่อนอ่ะ นี่คืออะไร นี่ดีกว่าไป ผมสามารถโยนมีดได้2 ครั้งอ่ะโอ้โหเถื่อนยังวะ ส่วนอันนี้ มีดแล้วกันนี่โยนมีดได้3 ครั้งอ่ะ นี่เฮ้ยมีดแม่งทีเดียวตายว่ะโคตรเอาอ่ะ มาแล้วเบื่อแล้วงานออฟฟิศอ่ะกูจะมาใส่มึงเนี่ยแหละ นี่ ทีเดียวจอดจอดว่า ไม่จอดว่ะเฮ้ยมึงอืดว่ะ ไม่จอดแม่งอืด แล้วมีดมันมีจำกัดด้วยนะเนี่ย เก็บไม่ได้ด้วยไป เอ้ยมีมีดแล้วแม่งดีว่ะ กูไม่ยอมหรอก สวัสดี อุ้ยเปลี่ยนมีดเป็นดาวกระจายวะท่านผู้ชม เอาดิ ทีเดียวพอเฮ้ยแม่งมีดโคตรโกงอ่ะ กูเบื่อทำงานแล้ว <laughs> กูปามีดอย่างเดียวอ่ะตอนเนี้ย ยึดเก้ เติมกระสุน เติมกระสุนก่อน เชี่ยเดี๋ยวผมตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่ง <laughs> อันนี้อะไรกระสุนมีการออกกำลังโอ้ออกกำลังกาย100 รอบด้วยมากูเอานี้ดีกว่าบวก5 stack อย่ามายุ่งกับกูโหพนักงานออฟฟิศนี่แม่งเถื่อนจัด โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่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  เอาของก่อนเอาของก่อน นี่คือ จากดาวกระจายเป็นไฟเอามาดิ กูไม่ปามีดแล้วกูปาไฟ นี่โชริวเคน นี่มีดครับแล้วก็ไฟโชริวเคน มึงอึดจังวะเพื่อน ใส่หน้านี่ไงกว่าจะจบมากูมาแล้วกูพร้อม รอบนี้กูอึดกูอันตราย โชริวเคนตายดิ เอ้ยเอาจัดมาแล้วเบื่อทำงานแล้วไอ้หนุ่ม กดกินน้ำได้ด้วย เพิ่มเอ้ย นี่ไงโชริวเคนอ่ะ กินน้ำเพิ่มเลือด เอาน้ำหมด ช่วยกินน้ำเพิ่มเลือดโชริวเคนดิ อ้าวตัวนี้หายไปไหนตอนแรกมีของให้เก็บนี่หว่า ใส่มึงไงพอละ อะไรดี กลับ ผมจะอัพแต่มีดนะผมรู้สึกว่ามีดมันโกงมากเลยอะ แต่กูลืมตอนนี้มีดกูหมด ใส่อย่างเดียว มึงไม่ต้องมาพูด อย่ามาพูดครับ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดครับ <laughs> แม่งจะมาเป่าหูกูว่างานบริษัทดีอย่างงู้นอย่างงี้ไม่เอาครับบริษัทกูเบื่อแล้วบริษัทอะ สวัสดี บอส
You've come to take my job? You'll have to fire me first.
ใช่สู้มึงอะไปดิเฮ้ยเฮ้ย ไอ้มีดเหรอมีดเหรอมีดเหรอบอสมีดเหรอมีดเหรอบอสมีดเหรอบอส อ้าว
So this is the new CEO. We demand expansion.
เอาไปบนแล้ว
Obey us.
โอบี้โอบี้กูตอบโอบี้จริงๆกูตอบมั่วนะ
Excellent.
ซึ่งเอ้าเรียบร้อยเอาผมโดน
This is acceptable.
เอากูกลายเป็นบอสคนใหม่เฉยเลย เอาแล้วครับไต่เต้าจากนักพนักงานบริษัทธรรมดาเป็นผู้จัดการ เอาเจ้า เฮ้ยเทคเดียวผ่านว่ะเอาเจ้า เอาเรียบร้อย สามารถอัปเกรดได้ด้วย แตก ผมเอาไปเพิ่มเลือดดีกว่า กินกาแฟ
No, no, no,
อ้าวอัพไม่ได้แล้วเชียเลย
no.
กดออกแล้วกัน จริงๆมันมีเนื้อเรื่องด้วยนะแต่เนื้ออ่ะใหม่แล้วเนี่ยเรื่องใหม่
Oh, look, another jobless loser.
ดูสิ นี่มันขี้แพ้จากงานนี่ว่าทำไมมึงเสือก
I met someone like you recently.
เลยวะ
They became the CEO.
ใช่กูเป็น DCO อ่ะ
Then they fired me.
ไม่ใช่มึง <laughs> กูอ่ะ
Again.
เออนั่นแหละเนี่ยมัวแต่บ่นแน่ว่ากูเป็นขี้แพ้อีสันเดน ซ้ำศพอ่ะซ้ำศพ ซ้ำศพกูซ้ำศพ มาอีกแล้ว จริงๆเกมนี้มันเล่นด้วยกันสองคนได้นะใช่เกมนี้มันเล่นสองคนได้แต่แล้วไงอ่ะกูเล่นคนเดียวอ่ะไปละ รถทำไมรู้สึกว่าคนใหญ่กว่ารถวะ มากูมางานอีกแล้ว ชีวิตมันลูปอะเฮ้อ วิแล้วตอนนี้มีอาชีพใหม่เข้ามาเพิ่มว่ะท่านผู้ชม อันนี้คืออาชีพแรกของเรา The Tem อันนี้วีบ อะไรเนี่ย อันนี้คือกาแฟ คือฮิวตัวเองได้ป่ะสั้น ส่วนอันนี้ค้อนกับระยะไกลงั้น ลองอันนี้แล้วกัน กลับมาที่เดิมอีกแล้วกูนอนอีกแล้วนอนละเมอครับนอนละเมอ ตื่น
You fired!
นี่ไง กินกาแฟบวกเลือดหนึ่ง ไม่มีกินกาแฟเอ้ยเดี๋ยว อย่าไม่ต้องมาจับขา กินกาแฟโชว์เลยนี่ไงกาแฟดีต่อสุขภาพ กาแฟหรือชาไม่รู้อะรู้ว่าสดอย่างเดียวอะ เอ้าตรงนี้มีให้เพิ่มเลือดนี่ว่า ทำไมผมไม่รู้สวัสดีเพื่อนสวัสดีดีสวัสดีนี่ไงเป็นCEO กินกาแฟโชว์เลยตอนนี้ นี่มีค้อนครับ hammer จัดมากูเป็น ถ้ามีค้อนแสดงเราเป็นน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ไอแผนกช่างอย่างงี้เปล่าโยนนี่กินกาแฟวิธีเดียวตายเอาดิ เฮ้ยใครมึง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 นี่ตบตบตบอย่างเดียวตบอย่างเดียว นี่ไงมีไฟฟ้าด้วยเรียบร้อยครับ โคตรเอา มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่ต้องมายุ่งกับผมครับอย่ามายุ่งกับผมเฮ้ย เฮ้ยกูโดนโถมกูโดนโถมกูโดนโถมอย่ามาโถมกู อย่ามาโถมกู ไม่ชีวิตในบริษัทนี่มันน่ากลัวจริงๆแค่กูเดินผ่านไม่ก็ใส่เดี่ยวกันแล้วอะ <laughs> ดูดิ นี่เราก็เดินผ่านนะเนี่ยไม่ใส่เดี่ยวกันแล้วอะส่วนนี้คืออะไรดูเอามาอยากลอง แล้วแต่ อ๋อมันเป็นแบบตีสเต็กนี่ไปเรื่อยๆอ๋อโอเค เกมมันแบบยังไงวะ มันเป็น อะไรเอามาถึงแล้วบวกเลย กราบล่ะมาดิ โอ้ยเก๋าเก๋าต้องโดนค้อนนี่ไงมีระฆังด้วยรู้เปล่า พอดีเลยกินน้ำแป๊บ แซ่บแบบซดอีกแซ่บอีหลีบางฮาม ขึ้นลิฟต์อ่าฮะ ดูหัวเราดิ ถ้าคุณสังเกตดูหัวเราแม่งจะมีแบบคลื่นด้วยนี่แสดงว่าดีดกาแฟแน่นอนเลยวะ กูจะมาเป็น CEO อย่ามายุ่งกับผมครับ อย่าขวางทาง CEO ผม ผมจะเป็น CEO ครับจาน เฮ้ย เขามีพลังจิตด้วยอ้าวแล้วไงวะ กูจะเป็นพลังจิตแล้ว อ้าวอุ้ย พลังจิตแล้วไงอ่ะ เฮ้ยมันมาเพิ่ม โดนอีกแล้ว โอ้โห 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 มันมีพลังจิต อย่ามาพลังจิตเดี๋ยวนี้ โอ้โห ดู ทำไมอ่ะ เกาพลังจิตเกาเหรอ แป๊บหนึ่ง ดูแป๊บ อุ๊ย เป็นขวาน เอาดิ กูเถื่อนอะตอนเนี้ย ผมเป็นพนักงานออฟฟิศเถื่อน อันนี้มันก็ นี่ไงสักที อันนี้คืออะไร อันนี้ดิ มันคืออะไรไม่รู้ มันเอาอีกแล้วอ่ะ มันมีเทปเลือดบอลด้านบนแล้ว แล้วไงตาย ตอนนี้เถื่อนมาก เถื่อนรุนแรง มีโยนแก้วด้วย อันนี้อะไร เลื่อย มาดิ <laughs> เฮ้ยพนักงานออฟฟิศนี่ ไม่เถื่อนยังวะ มันดูถามอยากรู้ว่ามันเอาเลื่อยมาจากไหน ดูดิ
This company is the worst.
อะไรเนี่ย แล้วไง
Time to shut it down.
อ๋อ นี่คือฉัน เอ้า นี่ไง ใส่เลย ถ้านั่นคือผม ผมไม่ใช่คนแบบนั้น มาไหม มาด้วย รอบนี้กูเป็นแล้วไง สวัสดีเพื่อน เพื่อน เพื่อนโดดใส่กูทำไมเพื่อน เตะดี ติด critical น็อกไปเลย นี่ไถเรียบร้อยขาด ส่วนอันนี้ ขอลองรีดูซิ นี่ magazine มาแล้ว You know this is M16 อะ ยิงปุ้งทีเดียวแตก นี่ซ้ำศพ เฮ้ย เฮ้ย อย่างดี รถลูกมาด้านล่างแล้วขึ้นมาโคตรไวอะ กินกาแฟ นี่ ยิง ยิง ไถ ตอนนี้เราไถเราร่วง ไอ้หนุ่มพลังจิตนี่หว่า ไอ้หนุ่มพลังจิต ยิง อุ้ย ไถเลย ไถ เฮ้ยมันมีอะไรวะนั่นน่ะ เก็บก่อน ไม่แล้ว อุ้ยอุ้ย โห นี่ไงยิงอ่ะ ยิงกระเด็น กระสุนว่ะส่วนอันนี้คือดีดความดีดนี่มันอะไร ตอนนี้กระสุนไม่หมดว่ะเพื่อ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมึงโหดจังวะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหกูตายกูตายกูตาย มันจับผมทุ่มเลยว่ะเฮ้ยมึงพนักงานออฟฟิศจริงวะเนี่ยมึงพนักงานจากบริษัทไหนวะเนี่ยอยากรู้อ่ะ มันโคตรเถื่อนอ่ะ นั่นขบวนคือบอสครับ บอสเหรอไม่ต้องพูดนี่ไงกูไถอ่ะ เอาดิต่อให้เลือดเหลือหนึ่งอ่ะพอดีบอส
I was once just like you.
อ้าวแล้วไงครับไม่ใคร
But now I'm different. Now I'm rich.
ไอ้ปลายแน่นอนนี่ นี่กูอ้าว นี่อ่ะมาดิ พนักงานออฟฟิศผมค่อนข้างเถื่อนครับ อุ้ยโอ้โหลงไปทันไอ้เหี้ยกูโดนลากหัว แย่ละ <laughs> ไอ้กูมาตายแต่สุดท้ายหมายความว่าไงเนี่ย